โอเคนะครับ ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมพบกับผมแม็กกี้ผมก็วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ ก็จะมาแจ้งข่าวสาร CH ผมคือ ตอนนี้ผมได้ผมได้ติดแข่งวิชาการนะผม คือตอนนี้ติดวิชาการ ผมก็ได้ไปเป็นตัวแทนแข่งภาษาอังกฤษนะผม ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะครับผมก็ ถ้าผมว่างผมตอนดึกๆผมจะแอบมา cast เกมอยู่ <laughs> ผมได้มานอนโรงเรียนนะผม โอเค ก็สำหรับเกม Ranger ที่ปัญหาถกเถียงกันมากคือทำไม่ได้ครับผม ก็เดี๋ยวรอแข่งวิชาการเสร็จผม ประมาณวันที่สิบแปดผม แข่งสิบหกถึงสิบเจ็ดวันที่สิบแปดผมอาจจะอัพลงคลิปผม ว่ามาทำได้ครับผม แล้วว่าแต่คุณจะทำไม่เป็นก็ผมไม่ได้ด่าผมพูดกันดีๆครับผม ก็ ถ้าคุณก็ดูในคลิป เออไอสาวกอะไรไม่ใช่ คลิปอะไรวะไอคลิปแรกของ Ranger โอเค ก็ดูไปครับผม ก็วันนี้ก็แค่ไม่แจ้งข่าวสารนะผม ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ